เกิดปรากฏการณ์สวยงามแปลกตาเหนือท้องฟ้าเกาะซิซิลีของอิตาลี เมื่อภูเขาไฟเอตนา ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นลูกใหญ่ที่สุดในยุโรป พ่นควันรูปวงแหวนออกมาจากปากปล่องอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว ที่พากันไปดูปรากฏการณ์หาดูได้ยากนี้ ควันรูปวงแหวนเหล่านี้ออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟที่เกิดขึ้นใหม่เมื่อเร็วๆนี้แม้จะดูเหมือนควัน แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าจริงๆแล้ว วงแหวนเหล่านี้เกิดจากไอน้ำและก๊าซต่างๆมารวมตัวกัน ซึ่งตอนแรกจะไม่มีสี แต่เมื่อควบแน่นแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างที่เราเห็น บริส เบงเค นักภูเขาไฟวิทยาจากสถาบันธรณีฟิสิกส์ และภูเขาไฟแห่งชาติเผยว่า ไม่มีภูเขาไฟลูกไหนในโลกที่พ่นควันรูปวงแหวนเหมือนภูเขาไฟเอตนา เพราะปรากฏการณ์นี้จะเกิดในสภาพพิเศษที่กระแสลมไม่แรงจนเกินไปเท่านั้น ส่วนอนาคาซัส รามอส นักภูเขาไฟวิทยาจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียบอกว่า รูปทรงวงแหวนที่เราเห็นนี้เกิดจากรูปทรงของปากปล่องภูเขาไฟ ส่วนสาเหตุที่ไอน้ำถูกพ่นออกมาแล้วควบแน่นอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นรูปทรงวงแหวน เป็นเพราะความแตกต่างของอุณหภูมิ เมื่อไอน้ำร้อนๆจากภูเขาไฟลอยขึ้นมาเจอกับอากาศเย็นด้านบน จะเกิดการควบแน่น จากนั้นฟองก๊าซจะถูกดันผ่านส่วนกลางของปากปล่องภูเขาไฟ แล้วก่อตัวเป็นรูปวงแหวน ในขณะที่ก๊าซและไอน้ำรวมตัวกัน ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงหลายร้อยเมตร หลังเกิดปรากฏการณ์นี้ชาวบ้านในท้องถิ่นต่างขนานนามภูเขาไฟเอตนาว่า Lady of the Rings